โอ้ไอสามปรับสุดอีกแล้วเอาอีกแล้วออกฤทธิ์อีกแล้วไอสามปรับสุด เนี่ยเดี๋ยวยืนเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้ ไหน
น้องเขาไม่มีเพื่อนมานี่ โอ้มันไปโอ้มันไปนู่นมาไม่เป็นไร เดี๋ยวรอคนมานี่ก่อนนะเราเห็นอยู่มั้งฮะ
โอเค เห็นนะผมเห็นปกติ
โอเคได้ไม่โดนเขาไล่ด้วยฮะ
ใช่
ได้ไม่ชนะรัวมาด้วยดิ
ชนะเพื่อนชนะรัวจัดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นยังอยู่ใช่ปะแก๊งเอเดอะ
อยู่ไหมไม่รู้เพราะว่าเมื่อวานก่อน
ก็ปกติโปโลไม่ค่อยพูด
เมื่อวาน
มานั่งนี่
หรอ
<laughs> มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ก เอ้ยเสียงมันอู้อีอู้อีกูไม่บางคนวะ
เฮ้ย
อืม
สวัสดีครับพี่ชาย
เออ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับผม
อ้าวไม่อยู่ในประเทศแล้วเหรอเจ๊
ลืมน้องแล้วมั้งนี่เอา
ไม่ออกมาแล้วช่วยส่ง story ออกมาแล้ว
เฮิร์นน่ะเฮียอย่างกับ จอห์นวิกไอ้เฮีย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้ปะ
ตอนนี้เฮียอะไร
เขาจ้างไปฆ่า คุยเขาจ้างไปฆ่าหรือจ้างไปสุยวะกูถามจริงเนี่ยกูถามตรงๆเลยนะ
โอ้โห แซวแรงเกิน
ไอ้เฮียรถนี่นั่งแล้วปวดหลังว่ะ
ชนะนะ
ดูดิ ดูตัวหลังดิเรื่องโคตรปวดหลังอะไอ้ละไปไหนไกลๆกูไม่ไปด้วยนะเอารถคันนี้ไปอะออกทริปอะ
อ้าว เลือกเหรอ
เอามึงดูคนหลังนั่งดิไอ้เฮีย
อ้าวเลือกเหรอเดี๋ยวนี้เลือกเหรอ
โอ้โหเลือกเถอะสุขภาพชีวิตตัวเองอะมึงดูดิคนนั่งเนี่ย
มึงคิดว่ามึงคาดผมแล้วมึงจะน่ารักขึ้นเหรอกูตบหน้าเลยสัตว์
ไม่ได้คาด เขาเรียกว่าการ
วันนี้วันอะไร
ลงเยอะ
อะไร วันนี้วันอะไร
มันเบิร์ดวันเบิร์ดคิววันเบิร์ดคิวซีซี
วันนี้วันอะไร
วันเบิร์ดเคซีซี เขาตีกันแล้วเหรอ
อ๋อพูดยังพูดไม่จบเมื่อวานกูก็ไปบอกมันได้แหละเพื่อนอ๋อแต่คุยกันแหละ
หนึ่ง ตาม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 ใหญ่พี่ฝั่งน้องชายน้องชายพี่รุดได้ประเทศใหญ่พี่ฝั่งโอเคเป้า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 โอเคโอเคโอเคสวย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  ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบกูคุยคนเดียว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 
เฮ้ยแม่งเอ้ย อะไรมันก็พูดแต่มาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรคนที่ด่ามึงอะ
อ๋อ คนที่ด่ากู
คนที่ด่ากูมันไม่มีจริงและกูไม่คุยกับพวกตัวปิง
ก็ปกติเจ็ดไม่ค่อยพูดหรอก เอ้ยจุกแบบเอ็มดียัง
ออกเฮียแล้วมึงเห็นกูใส่สูทอะไรนี่มึงดูดิมึงก็ถามกูนะ
อ้าวเขาบอกเคลียร์สล็อตใหญ่ไปละ มึงใช่ไหมเนี่ย
กูไม่รู้เขากูไม่ได้เข้ามาเลย
มึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย
เมื่อ วาน กูก็กำลังจะเข้าไปคอมก็พังคอมกูทำการ์ดจอพังไป2 ตัวละ
ไม่น่าจะผิดที่คอมนะ
ไม่มันเป็นไอ้นี่พื้นมันแบบยวบยาบไปพื้นแบบที่ test ของพี่เปาอะแล้วแบบว่า การ์ดจอกูมันกระแทกอะ3090ก็พัง3080 Ti ของพี่นั่นก็พังเขาเพิ่งเปลี่ยนให้กูเมื่อวานแต่ว่า Windows กูพัง
ครับผมถอดรองเท้าแล้วถอดรองเท้าแล้วถอดรองเท้าแล้ว
แต่กูยังไม่ได้เข้าไปเล่น แต่กูยังไม่ได้เข้าไปเล่นไง
ถอดรองเท้าด้วยโปโล
พี่เปาปวดหัวเติกเลยอะไอ้อะตัวผ่านการ์ดจอ
ถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้า เอาทำไม ก็มึงทำของเขาพังไง
อ้าวก็กูทำของเขาพังไงเขาเลยปวดหัว
แล้วทำไมไม่เอาวางที่พื้นดีๆล่ะ
เออ
ทำไมต้องวางทำไมต้องวางบนโต๊ะ
ไม่วิพื้นก็เหมือนกันมันก็เหมือนกัน ไม่บนโต๊ะอะตรง
อ๋อมันเป็นคอนเทนเนอร์นี่หว่าไอ้นั่นอะ
เออมันเป็นพื้นข้างล่างอะยวบยาบยวบยาบอะ
แล้วทำไมมึงไม่ไปวางห้องข้างนอกอะแล้วต่อสายเอาเหมือนที่
เออ
มันมายังไงวะ
เจ๊ต่อไมค์เวลาด่าคนอะ
เออ
ต่อไมค์ไปเข้าห้องน้ำอะ
ใช่
ห้ามดับอะดับคือแพ้ไง
ไม่เลยเหรอไม่ได้ไปเลยเหรอ
ไม่ wireless ไม่ wireless สายเลยไม่สายเลย
ไม่ได้ไปเลย สายยาวสายยาวสายกูยาว
โอ้ยอะ
สาย10 เมตรพวกกู
มึงก็
สาย10
อะแต่ก่อน
ติดเชื้อเกินมึงก็ติดเชื้อเกินด่ากันไปไอ้เหี้ย
เมตรอะ เอามือกอดไง มือกอดก็อย่างนี้แหละ
หรือไม่ลงแล้วลงแล้ว
เออเอาลงว่าวู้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 
ไม่เป็นไร
เอา ดีใจเนาะ
ดีใจเรื่องเขายังไม่ได้ตีกันเลย
เอาไอ้เหี้ยก็ดีใจที่มันตีกันนี่ไงไอ้สัตว์ ได้น้องมันจะได้กลับมาไง จะได้เป็นหัวเมืองสักที
พี่เกตพี่ชาย
ถ้ามันชนะเอสนี่คือจบเลยปะ
ว่าไงน้อง
อย่าเพิ่งอันนี้
ก็เหลือสเต็ปโหด
เหลือใช่เพื่อนอะไรนะโปโล
เหลือน้องเขือ ไดมอนด์เฮดไม่ใช่ผี
โปโลพูดว่าอะไรนะ
SSS จะหนีทำไม
อ่ะโดน
เปล่าเปล่าพี่ชาย happy birthday ย้อนหลังพี่ชาย
กูกล้าพูดว่าไฟแรก
ครับใช่
SS ได้อะกูพูดตรงเลย
ส่งไปแล้วพี่ชายส่งไปแล้ว
ครับ
มีใครเล่นบ้านเป็นบ้านแดกบ้านรถแดกรถกับกูไหมเอาไหม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอาอย่างเงี้ย
กูไม่มีรถนะกูแดกรถมึงฟรีนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูเล่นกูเล่นมาเดี๋ยวกูเล่นกูเล่นมาเดี๋ยว
อ่ะกูแดกรถมึงฟรีนะ
มันนั่นอีกแล้ว
แต่ว่ากูไม่มีรถให้กูมึงแดกนะ เห็นป่ะ SS กินครับ
อ้าวจบ
เอสกินเต็มครับ
จบเกมยังไม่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 จบมึงดูดีๆมึงดูดีๆ
บอกแล้วไฟแรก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  จบแล้วครับ มันจบแล้วครับ
เกมยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ขยับพื้นที่หน่อยครับ
ขยับไปไหนครับ
ขยับข้างหลังสักนิดนึงก็ได้ครับ
อ่าครับนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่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 
ขอโทษครับ
ขอโทษนะ
สักนิดนึงครับ
อุ้ยเอ็ดแม่งเล่นโคตรอ่ะ
โคตรโหด
โคตร โคตรดีโคตรโหดอ่ะมึงดูดิมัน
โคตรมา
ฮัลโหลครับจากพื้นที่หน่อยนะคร
คุมศพอ่ะ
ออกคัรับผมกำลังออกครับผมกำลังจะออกครับถอยถอยหน่อยครับผมกำลังจะถอยออกครับ
บจากพื้นที่หน่อยนะครับ
ผมมาจากข้างหน้าเหมือนกันครับผมมาจากข้างหน้าเหมือนกันครับผม
พื้นที่หน่อยนะครับ
เห็นว่าเห็นบ้าบอกแล้วเล่นคุมศพอย่างโหด นี่มาแล้วนี่ใครนี่
เฮ้ยใครกลืนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ยอนิเมะเจ็ตเล
ไปชมพูเยอะ
อนิเมะเจ็ตเลโดนไฟแรกปึ้ง
เรียบร้อย
มันไม่มีไอ้นี่วะไอ้
แต่ว่ามันก็ได้ศพนะมันก็ได้ศพแต่ว่าคนมันเยอะกว่าเออะเอ้ยแต่มันเฮดน้อยกว่าพูดผิด มันก็เอาไปเยอะเหมือนกันนะพื้นที่มันดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเล่นไปเดี๋ยวเจอถ้ามึงไม่ออกมึงไม่ทันกูนะเนี่ยไอ้จุก
ไปไหนอะ
เดี๋ยวกูจะพาทัวร์นะกูบอกก่อนนะ
มัน
พาล่อง
กูยังกูโหกูเรียกว่ากูเป็นไข้อะกูยังไม่เจอหน้าตาตอนเลยตาตอนก็ยังไม่เจอกูเลย
เหรอ
เออไม่มีใครเจอกูแล้วกูเป็นไข้กูไม่ได้เปิดคอมเลย
มึงก็โทรเดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวกูพาไปหา
เขาอยู่บ้านไม่รู้ตอนนั้น
โดนด่าโดนด่าเลย คือเด็ก
บอกแล้ว แล้วคอมเมนต์ก็จะบอกว่าเหมือนที่หมอปานจุกบอกไว้เลยอย่างแม่น ขอบคุณมากครับ
นะเราเนี่ยรัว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 
ไฟต์แรกเนี่ยโดนละโดนแรกโดนเด็ดปุ๊บไฟต์สองไอตั้มมันจะเหมือนโค้ชอาร์เจนตินา เหมือนให้ปล่อยให้ยิงก่อนหนึ่งลูกเหมือนออสเตรเลียอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมายิงใหม่
เขาบอกว่าเหมือนไอ้นี่แมนยูล่าสุดปะ
5-1
แมนยูล่าสุดที่เขาบอก5-2อ่ะ
มันฟุกครับ
อ้าว
แมนยูมันฟุกชนะครับ
ก็พลิกกลับมาชนะไง
รู้ว่ารู้ นั่นแหละฟุกไง
อ้าว คืออะไร
ก็1%ของแมนยูที่มันเกิดได้ในปีเนี้ยอะแล้วหลังจากนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ทีมอื่นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทำกับทีมอื่นไม่ได้หรอก
อัลติเมทเจ็ตเลยอ่ะ
อืม อัลติเมทไอฮิวมังกาซงฮิวมังกาซอมันทำอะไรไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก1%นี่มันเกิดเท่านั้นแหละที่แมนยูทำอย่างเงี้ย
ก็ปกติตามไม่ค่อยพูดหรอกใช่ปะ
ไม่พูดหรอก ตั้มพูดอย่างเดียวก็ สุดท้ายมึงก็ใต้ตีนกูกูกลับมาแล้ว King is back
เราอยู่นอกวงได้แสดงว่าเราไม่มีปัญหานี่เราอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่มุมดี ใช่ปะนี่มุมดีสุดปะ
ได้ได้มุมนี้ได้
ไม่น่าวิ่งมาถึงนี่หรอกมั้งใช่ปะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนสถานที่วะมึงว่าเปลี่ยน
อ่าไม่เปลี่ยนไอ้ตั้มมันชอบสนามบินล่างนี่ตั้มอ่ะชอบเล่นสนามบินล่าง
เออ อ๋อมันแพ้เพื่อนนี่ใช่แพ้เพื่อเปลี่ยนไฟฮะ
ไม่รู้เนี่ยแพ้จริงแหละ
แผนอ๋อไม่เฟกหน่อยเหรอ
ไม่เฟก
เฮ้ยเฟกหน่อยก็ได้เฮ้ย
มันแพ้จริงครับ
โถ อยู่เอ็มดี
ตั้มบอกไปตั้มตอนนี้
ไม่อยู่เอ็มดีพูดเลียวเลียวร้อยเลยไง
ไม่ก็พูดเรียวๆเลย
ตอแหลบ้างตอแหลบ้าง
<laughs> ตอนแหลไปเดี๋ยวคนไม่ชอบอะไรเงี้ยเอาเลียวดีกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาชอบเลี้ยว
ก็อวยคนอื่นบ้างก็อวยเขาบ้าง
ถ้าขึ้นแบบพูดคำว่าเลียวเนี่ยเขาชอบกันลืมนะเขาบอกว่าเด็กเด็กเลียวเล็กขาด
นี่
นี่
แต่มึงมันคบไม่ได้อะมึงคบไม่ได้
ใครฟังพี่อิวตอนนี้คือโดนด่านะครับตอนนี้ใครฟังพี่อิวคือโดนด่านะเพราะพี่อิวก็โดนอยู่นะตอนเนี้ย
ทำไมวะ เขาโดนอะไรวะ
ก็โดนเรื่องเพลงพิเศษ
โอ้โห
โดนเจการด่าอยู่ตอนเนี้ย เจการลั่นให้ตาเสกอีกแล้วเนี่ย
ไว้ก่อนขออนุญาตไม่ยุ่งนะดราม่าต่างๆบอสบอสบอสน้องใช่บอสวะ ใครวะเนี่ยไม่ใช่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 ไอ้บอสขับรถอะไรวะ เดี๋ยวกูคุยกับน้องก่อนกูคุยกับน้องก่อนเฮ้ยเอ้ยตามตามตามน้องเฮ้ย
ใจเย็น ก็ ยังไงแหละตั้ม
ตาม อนิเมะเจ็ตเลยเปิดแผนเปิดแผนด่ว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 น
ใช่ ได้ได้รู้เรื่อง
เอ้ยมารับพี่ตั้มดิใคร
เอส110
เฮ้ย พี่ว่า เรามาคุยหน่อยดีกว่าปะมา ผมว่านะเรามาคุยกันหน่อยดีกว่า
น้อยหนูน้อยอาราเล่ที่ไหนเนี่ย
ใสครับ
เคลียร์ดิจุก เนี่ย
หนูน้อยอาราเล่ที่ไหนเนี่ย
ขับรถชนเราเนี่ย
หนูไม่ได้ขับรถทรงคุณลุงนะหนูแค่ขับรถตามอ่ะแต่แค่รถหนูมันเร็วกว่าน่ะ
อ๋อ จะบอกว่าขับเฟอร์รารี่ว่างั้น รถปุ๊กปิ๊กจะมาเทียบอะไรปิกนิกจะมาเทียบอะไร
อืม ขับรวยเลยนี่
อ่ะอันนี้มันคือเฟอร์รารี่เหรอคะที่หนูขับอยู่น่ะ
ไม่รู้ครับน่าจะใช่แหละ
อ๋อหนูก็ไม่รู้มันคือรถอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเร็วอยู่น่ะ
ขับซูเปอร์คาร์ขอโทษได้ไหมที่มีแต่แค่ปิกนิกที่จะพาเธอไปแคมป์อ่ะ ไม่ใช่แคมป์ก่อ
คืออะไรหรอ
ไม่ใช่แคมป์ก่อไฟนะแคมป์ก่อสร้างอ่ะเราพาเธอทำงานอ่ะไหวไหม วันละ300
เออ
เนี่ยไปด้วยกันสี่ห้าคนพอดีเลย
คืออะไรหรอ
แต่ว่านอนบนนะ
เอาทำงานก่อสร้างไงครับแบกปูนแบกอิฐไง
ข้างในเต็มแล้ว
หนูไม่ได้เกิดมาลำบากอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวได้ทำงานในร่มแล้วกันเป็นตัวฉาบสีอ่ะเดี๋ยวให้เป็นฉาบสีแทนเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกเองสี่คน
กูก็นึกว่าได้แบบทำงานออฟฟิศไม่
เดี๋ยวทำงานในร่ม
กลับไปชาบสี
เออ ให้ไปฉาบสีในร่มเอาจะไม่ต้องตากแดด
ไม่เอา ไม่แล้วถ้าเข้าไปข้างในแล้วตึกมันถล่มทำไงอ่ะ
อุ้ย ไม่มีอันนี้คือวิศวกรดีโครงสร้างดีแปลนดี
ก็หนูจะได้รู้ไงครับอืม
อันนี้คือ
แปลนดีแปลนดีทุกอย่างดีหมดครับ
แอนดีแล้วก็
ใช้ลิทาครับผมลิทาลิทารู้จักลิทาไหมครับ
วัสดุดีใช่ไหม โอเคคาริทา
ลือ
ลิทาลิ
โอเค
เออเหรอ
ทา
น็อตไม่ได้เปลี่ยนสเปคใช่ไหม
อ๋อ ไปไหมครับ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไปก่อนนะ จะเข้า
ไปไหนล่ะ
จะเข้าแคมป์คนงานเนี่ยสามสี่คนเนะครับ
แต่มันไม่มีที่แล้วนะ
ยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวมีที่ครับแป๊บนึง เอ้า คุณลุงเป็นไร
เชิงมวยอ่ะ
ชายาครับชายามันตั้ง auto ครับผมมันไอเนี่ย
คุณลุงเป็นไรล่ะ
มวยชายามันตั้ง auto ครับมันหยุดไม่ได้ครับถ้ามีคนถือปุ๊บมันจะตั้ง auto มวยชายา
ทำไมล่ะก็รถมันเต็มไม่ใช่หรอ
เรียนมาครับเรียนมาเรียนมาเรียนมาครับเรียนมา พอดีว่าบรรพบุรุษสอนไว้ครับมวยชายามันตั้ง auto
มวยชายาคืออะไรหรอคะคุณลุง
อ้าวไม่รู้จักท่ามวยชายาถึงตายนะครับ
ไอ้มวยชายาที่มันร้องเพลงเนี่ยครับที่มันแบบว่าไม่ธรรมดาเออเฮ้อไม่ธรรมดานั่นแหละนั่นแหละ
ถึงตายนะ หน้ามึงอะไม่มีหรอก
นั่นแหละมวยชายา อ่าแล้วมันอะไร
คืออะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะ
เอมิชัยด้วยป่ะ
อ๋อ
อ้าวแทงไหมอ่ะ เฮ้ยแทงไหม
อ้าวใช่
แทงเพื่อนพี่ไหมอ่ะ
อ้าวก็รถมันเต็ม
ไม่เกิดเลยไม่เอาหนูมาไปตาย
ฮะ
หนูว่าเป็นคนโดนแทงเอาเพื่อนพี่ขึ้นมา
เอ้าแล้วหนูจะโดนแทงทำไมในเมื่อพี่คุณลุงเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาอุตส่าห์เสียสละเปลือง
อ้าว
AED ไปลูก
ก็ปกติเขาไม่ได้พูดกันอย่างนี้หรอกเร็ว หนูว่าเป็นคนตาย
ฮะ
ก็ปกติฉันไม่ค่อย
ไม่เคย
เออไปอย่างนี้นะ
พูดหรอก
พูดใช่โอ้ยหนูกำลังจะร้องไม่เนี้ยนะคุณลุง
แล้วเขาจะตีกันตรงนี้เหมือนเดิมเหรอ
หน้าที่เดิม
ตีแบบนี้ไม่เหมือนเดิมเหรอ
อ๋อเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
ออกจากพื้นที่หน่อยครับ
ไม่ใช่เขาไล่เราไอ้สัตว์ไม่ใช่
ฮัลโหลครับออกจากพื้นที่หน่อยครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าใครไล่กูก็ไล่หมดละ โหน้องรักไอ้เจสทั้งสองฝั่งเลยนี่หว่า ขวาก็
ขวาก็ร้ายซ้ายก็ดีฮะ
ตัว UF ซ้ายก็ DMH ที่เจสรัก
แล้วเจ้าซีเรียกอันไหนอ่ะถามมาเลยเจ้าซีเรียกอันไหน
เจสรักสองฝั่งเลย อืม พี่เจสวิลเลียมเหรอ่ะ
วิลเลียมวิลเลียม
เห็นในเจนบอกไอ้จูไหนวะจูไหนวะเฮียจูไหนวะให้กูด่าด้วยเฮียจูไหนวะอ้าว
เออโอ้
เออกูไม่เจอมึงเลยวันนั้นอะ
ไม่เจอเฮียแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่แต่ก็กูพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะตายอ่ะวันนั้นกูจะตายจริงอ่ะแบบกูเจ็บคอมากอ่ะแบบมึงเคยเป็นแบบว่ากูพยายามแบบว่ากูเหมือนพวกไอ้เงี้ยเจมส์บอนด์อ่ะเวลามึงเจ็บตรงไหนอ่ะ
<laughs>
ทำไมวะ
กูเจ็บคออ่ะแล้วกูไปกินโอวัลตินในเซเว่นอ่ะแบบร้อนลวกๆอ่ะเพื่อลวกคอเพื่อให้มันหายไวๆอ่ะ
ทำไมวะ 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 ทำไมวะทำไมวะ
นะ แต่แล้วแต่ไม่เชื่อกันเรื่องของมึง
เอาแล้วแต่แล้วแต่ทำไม
ก็กูพูดความจริง
แล้วแต่แล้วแต่
ไม่ใช่ ค
ฮัลโหลครับเอาจากพื้นที่หน่อยครับ
ือจะบอก โอ้ อ๋อ
เอาจากพื้นที่หน่อย
ไม่ใช่
ใกล้เกินใกล้เกิน
เขาบอกว่าอากาศร้อนจัดเลยเหรอปีนี้ แม่งฮอตเหมือนนายเลยอะฮอตเหมือนนายเลยอะแอนิเมเจ็ตเลยอะอนิเมเจ็ตเลยไม่ได้คุยกับมึงกูบอกหมายถึงไอ้เจ
นะเออร้อนร้อนจริง น้ำกูอย่างร้อนอ่ะ แล้วมึงคุยกับใคร
กูไม่ได้หมายถึงน้ำอาบเลย
แล้วก็หมายถึงว่าอากาศร้อน
โอ้
เหี้ยตัวบุ๋ยเลยด้วยว่ะไอ้เหี้ย
มึงอาบไหมเหรอปกติมึงอาบด้วยเหรอมึงไม่อาบนี่
โอ้
ไม่อาบพี่ละมึงก็ตัวไม่อาบเลยไอ้
โอ้
โห
เหี้ย
ย
เว้ยไอ้เหี้ยเจ๊แต่ตัวไม่อาบเลยอ่ะ
โอ้โหย
มึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ๊เขาบอกว่าหน้ากูเป็นสิวเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยหน้ากูเป็นสิวแล้วอยากเข้าไอตานิกแหม
อะไรนะไอตันอีก
อยากเข้าไอตานิกเอออยากเข้าคลินิกดูแลหน้าไอ้ควายมึงดูแลน้ำมึงอาบก่อนเถอะมึงตื่นมาไอ้เหี้ย ไอ้เสื้อลายดอกมึงอ่ะไอ้เสื้อลายดอกมึงอะที่มึงใส่
ยาวอ่ะไอ้เหี้ย
เอางี้เสื้
2-3 วันติดอ่ะ
อสงกรานต์มึงกูขอได้ป่ะมึงไม่ซักเลยกูขอไปซักให้มึงได้ป่ะ
เออ
กูขอ
ไอ้เหี้ยแหมเขาบอกว่าวันนี้เปียกพรุ่งนี้ก็เปียกไม่ต้องซักหรอกแหมใส่อับไปอ่ะไอ้เหี้ยเจ๊อ่ะตัวดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบที่อื่นไปอาบที่คนอื่นไม่ได้อาบที่เราเดี๋ยวคนอื่นได้กินเอง
ดีหรอกเพื่อน
เออ
เอ้ยหาที่ยืนเถอะอยากยืนแล้วอ่ะไม่อยากสลบอ่ะ
เขาเดี๋ยวเขาก็ไล่อีก
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
ไล่เหมือนเดิมตรงนี้
เออไม่ไล่ มันไม่วิ่งมาหรอก เนี่ยเราอยู่ตรงตำรวจเนี่ยไม่โดนไล่หรอกเนี่ยเราอยู่ตรงตำรวจเนี่ย
เขาไม่วิ่งไงก็ขี่รถมาแทนเนี่ย
เอ้ยคนสวยครับชุบหน่อยครับ อ่ะ
แกงไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
แกงไหมครับ แกงไหม
ผมเหรอ ก็มีบ้างครับวันๆก็แกงครับกินเฟรนช์ฟราย5
โอ้แกงเลย
กล่องกับเพื่อนครับแต่ไม่แบ่งนะ
อร่อยเลยกินแซ่บเลย
ไม่แซ่บหรอกครับ คนที่กินอ่ะแซ่บกว่าเฟรนช์ฟรายครับ
นั่น ไอตัวร้ายมันกลับมาแล้วไอตัวร้ายอะไอตัวร้าย ชุบชุบชุบหน่อยได้ไหมครับชุบหน่อยได้ไหมครับ คุณ น่าเก่งมาก อยา อ้าว
ตามนั้นจบ
อืมเก่งมากขอบคุณครับ เฮ้ยโหให้ข้าวกันสองคนอิ่มสองคนเลยมั้งเนี่ย
ท่าดิ คือแหละ
เดี๋ยวเอาปะ
ได้
มาซูไรเหรอคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่มาซูไร
หอมไหม
ครับผม
เออพี่มาซูไรเคยเพลงฟังเพลงมาซูเล
หอมไหมหอมไหม หอมไหม
มาซูเล
เอาเลย
หอมไหม
นานานีนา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 มาซูเล
หอมไหมหอมไหมแล้วแต่นะโอเคแล้วแต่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 
มาซูเล
เอาเลยวะ ไปลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
นี้เหรอ
เคยฟังเลยไม่เคยได้ยินเลย
ลงแล้วลงแล้ว
พี่มาจากญี่ปุ่นยังไงถึงไม่รู้จักเพลงนี้อ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
อะไรคือแล้วแต่
โดนแผนอนิเมะเจ็ตเลยละสั่งไปละเจ็ตไม่
สวย
แล้วก็แผนบาลังเบซ่าของไอ้จุกกำลังจะมาอันที่สองถ้าแผนนี้ใช้ไม่สำเร็จ
เฮ้ย แค่นั้นกูไม่เคยบอกใครนะ
เสมอนะกูบอกให้
ไอ้ตั้มอาจจะเล่นเอางี้ถ้าไม่เป๊ะคือไอ้ตั้มอาจจะมั่วได้นะแผนกูอะ
อ่าใช่ถ้าแผนนี้ไม่เป๊ะคืออาจจะมั่วนะอาจจะหลุด
คือไม่รู้เขาถ้าไม่ลงล็อกอะ
ก็หลุดรั่วมั่วทรงไปชุบคนอื่นเลยนะชุบฝั่งมันเลยนะแล้วก็ตื่นมาอีก10กว่าคนก็คือตอนแรกจะปิดไฟได้อยู่แล้วแล้วก็ตื่นมาอีก10กว่าคนแล้วก็จะชิบหายกันตอนแรก ก็ไม่ชิบหายแล้ว อ้าวมันเขาลงแล้วห้ามขึ้นรถไม่ใช่เหรอ
ใครวะตรงนู้นเหรอมันแคสเปล่า
เอาเหรอ
น่าจะแคส
ใครลงขึ้นรถไม่มีเขาแค่เอื้อมมือไปหยิบของบนรถเฉยๆ
เออลงแล้วลงแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มันฉีกขวาสองเหรอ
ฝั่งดับเบิลเฮดนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเป็นน้องๆผมเองเนี่ยแหละครับ ทำตั้งแต่ น้องมันทำมาตั้งแต่นู้นเลย3 ปีที่แล้วครับแล้วผมก็มาช่วยน้องตอน2 ปีที่แล้วปี2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว ก็เลยมีความผูกพันกันนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแล้วก็ผูกพันกันเลยแหละครับ โอเค
โดนเรียบร้อย
yes มีคนซึมปะ เหมือนจะมีแล้วเนี่ย
ข้าวอ่ะ
<laughs> มีคนมีอาการปะ มีใค
เนี่ย
รเป็นไรปะจุก
เสียเหรอ
มีใครเป็นไรปะ
แทงเสียเหรอ
ไม่ใช่มีใครเป็นไรปะ
มีคนแทงด้วยเหรอ
อ๋อไม่ถึงแพ้เหรอ
เออ
ไม่ได้มีคนเปิดรับอ่ะ ไม่หนูอย่าแทงพี่นะ
ไม่อยากทำนะจริงๆอะไม่อยากทำนะ ไม่ทำดีกว่า
เอ้ยมีคนตายอ่ะ
ไม่อยากทำไม่อยากทำผู้หญิงอะไม่เก่งกับผู้หญิงอยู่แล้วนะเราเป็นสุภาพบุรุษอะเจน t เ l แมนอะ
ชัวร์ชัวร์พี่อะ
เนี่ย
แทงทำไมครับ ไม่งงเมื่อกี้คือลงมาแทงทำไม อ้าวคุณ
อ่ะ
แล้วแต่นะเอาเถอะ
อ่า
แทงกันแล้วก็ไม่รู้สึกผิดหรอกไม่เป็นไรหรอก แล้วแต่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูหลอกบ้างไม่ได้มึงจะล็อกรถทำไมวะโอ้โห
ใครอ่ะใครล็อก
มึง
ไม่ล็อก
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูจะเท่อยู่แล้วเมื่อกี้กูจะเท่อยู่แล้วจุกเอ้ย
อ้าวกูไม่รู้กูไม่ได้มองจะคอคอมไง ไม่ได้
อะไร อะไรมันไม่ได้น่าเล่นตรงนี้กันบ้างไม่น่าย้ายปะ
ย้ายแล้วมันไปแล้วเอ้
ไม่ย้ายตั้มมันอยู่เลยตั้มมันอยู่นู่นเลยน่ะ
ไม่ไหนตั้มไม่ได้แพ้ไง
ก็ใช่ไง
พอไอเทสมันอยู่นี่มัน
ใช่ก็ยังไม่ไปเลยเนี่ย แทงผมทำไมครับ
ฮะ
เมื่อกี้ลงมาแทงทำไมครับ เดี๋ยวผมถ้าผมเข้าแก๊ง
ก็หนูเห็นรถมันเต็มไงคะ
อ๋อโอเคครับไม่ว่ากันครับไม่โกรธ ให้อภัยได้เสมอแหละ
อะไรนะคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ คิดอะไรเพลินไปหน่อย
ฮะ
อ่ะ แผนนี้มึงว่าตั้มใช้แผนอะไรตาเนี้ย
ไอ้ตั้มมันใช้แผนนี่ อ่าแผนนี่เอ็กโคเอ็กโคมันใช้แผนเอ็กโคเอ็กโค
เอามาละเอ็กโคมาเอ็กโคมา
เป็นตัวเล็กเสียงดังใช่
รอบนี้เอ็กโคมาฮะ
เสียงดังตัวเล็กเสียงดัง
เฮ้ยไอ้โปโลทั้งมาแล้วมึงจะเก็บทรงก็กลับไปก็ได้นะ
เออไอ้เหี้ยพูดหน่อยก็ได้
สัตว์
ครับพี่
มึงเก็บทรงทำเหี้ยอะไรวะ
กลัว
ทำไมวะ
จะหลอกอย่างเดียวเลย
ไม่ครับพี่ไม่รู้จะพูดอะไรครับพี่
มามึงอยู่อ่ะมึงพามามึงอยู่กับสาวไปสัตว์ ไปกันต้องตีนไป
ใช่ครับพี่
ไป
เอามึงไล่ใครไล่กูเหรอ ไอ้ก็ได้
พูดหน่อยน้อง
ไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์กูสอนให้มึงเก็บทรงเหรอ เก็บทรงกับกูเหรอเดี๋ยวมึงโดนกูกระทืบไปสัตว์ หยอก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 เอ้ยพี่ลองใจน้องหยอกเล่นหยอกเล่น
ว่าไอ้ต้ามันใช้แผ่นคือมกซ มึงรอดูเลย
เอาแล้วลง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 แล้ว
หยอกเล่นมึงตกใจไหมเนี่ยตกใจไหมเนี่ย เอ้ยหยอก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 เล่นน้องหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ตกใจครับพี่
แซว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 เดี๋ยวมึงเก็บทรงเกินไง หยอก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 
รถปั่น
หยอกหยอกหยอก
รถปั่นเลย
ว่าไงครับ อะไรครับมาแทงผมแล้วก็มานั่งปาดคอผมแล้วแต่นะ หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับคุณผู้ชมอาจจะตกใจนิดหน่อยนะ โอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยแผน ultimate เจ็ตเลมาอีกแล้วมาไอ้แผน ultimate เหมือนเดิมไอ้จุกไม่ได้ใช้แผนเอ็กโควันนี้ใช้
แล้ว
ultimate เหมือนยาวเลย
ข้างหลังอะดูข้างหลังเลยมึงดูข้างหลังอะข้างหลังแม่งไม่ตายมึงดูเดี๋ยวมันลื้อให้ด้วยน่ะ
โอ้โห
ข้างหลังของมันหมายถึงว่าดับเบิลเฮดที่มันลื้อหลังเนี่ยมึงดูเด็
เออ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 
คือมันแบบมันโดนบีบอะ
เอ้ยหลบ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  มาแตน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  เฮ้ยคนพอกันปะ เฮ้ยพอกันปะตอนเนี้ยใช่ปะ
เหมือนเอเเยอะกว่าปะ
เออเรียกว่าประมาณ5 คน10 คนไม่ถึง10ประมาณ5 6 7 คนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้โหเด็ด
ดูไฟอยู่พี่ ดูเอสเอสกับดับเบิลเฮดนี่
อุ้ยแล้วทั้งเฮดซอมบี้เหรอ เฮ้ยซอมบี้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ซอมบี้ปะ ซอมบี้ไหวปะ
เอาแล้วไหมเอาแล้วไหมเอาแล้วไหม
ไม่ไหวว่ะโดนยับเลยไม่ไหวไม่ไหว
ได้โมเฮได้โมเฮได้โมเฮ
โดนเหรอ
เฮ้ยสูสีนะ
ไฟหน้าโดนกินไฟหน้าโดนเอส
เอ้ยมันใช้แผนเดิมไงมันห้ามใช้แผนเดิมเนี่ยเวลาเล่นอ่ะเนี่ย
ใช่มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
มันไปใช้แผนมันไปใช้แผนอิลูมินาติไง แผนที่มรกตอะไรเงี้ย
เอ้ยแล้วมึงว่าไอ้โปโลมันตกใจว่าเมื่อกี้
ครับพี่ตกใจครับพี่ตัดสูสีจัดเลย
ว่า ไอ้จุกเกียร์ไอ้จุกไอ้จุกเกียร์
ไอ้เราตกใจ
ตกใจพี่ตกใจตกใจ
มันพูดในใจมันพูดนี่อยู่มันพูดภาษาเหนืออยู่หน่อยอะไรนี่น้องบ้าวนี่ตอนมันก็แบบ
ไม่ใช่ครับพี่โอ้
อะไรนี่น้องอะไรนี่น้อง
ๆโอ้โหด่าเละกูว่าด่าเละ
อะไรนี่พี่บ้าว
โอ้โห
พูดอย่างเงี้ย
ว่า เมื่อกี้หยอกเล่นนะไม่มีอะไรนะครับ คนผู้หญิง หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อย่าลืมไปดูแลกันนะครับหลังจากเนี้ย